ครับสวัสดีนะครับพี่น้องครับนะที่เข้ามารับชมนะครับนะ ช่องบ้านและสวนเจริญพรนะครับ นะก็ช่องผมก็เคยทำคลิปนะครับเรื่อง ฝังรั้วไปเนาะนะครับก็ขอบคุณนะครับพี่น้องที่เข้ามารับชมนะครับนะ แล้วก็ชี้แนะแนะนำสอบถามกันนะครับคลิปนี้ก็ ก็จะมาดูความคืบหน้านะครับสวนนะครับสวนเล็กๆสวนไม่ใหญ่สวนสอง สองร้อยตารางวานะครับ นะ ประมาณสองงานเนาะ นะครับ อ่ะมาดูนะครับมาดูด้านข้างก่อนนะ ด้านข้างนะนะครับพี่น้อง นะครับ อ่ะอย่างฝังรั้วไปนี่ นะครับ ฝังรั้วแนวรั้วของผมนี่ไหมครับนะมันก็ ถมที่ขึ้นมาสูงเนาะนะครับนะผมก็ได้แก้ไขวิธีการนะครับง่ายๆโดยนี่ปลูกหญ้าเนเปียนะครับ ปลูกหญ้าเนเปีย รอบรั้วเลยครับตรงนี้นี่เห็นไหมครับ เสารั้วนี่ไม่ล้มเลยเห็นไหมครับ เพราะว่าดินมันไม่ ดินไม่ดินมันไม่สไลด์ลงเยอะเห็นไหมครับนี่ นะครับ ผมก็ปลูกหญ้าเนเปียขึ้นมา รอบนี้เลยนะครับเราปลูกหญ้าเนเปียนะครับผลที่ตามมานี่ก็คือนะครับเห็นไหมครับ นะหญ้าเนเปียที่มันแห้งที่มันเปื่อยนี่เป็นปุ๋ยชั้นดีเลยนะครับ ครับอ่าเดี๋ยวผมพาไปดูข้างใน อันนี้คือข้างนอกนะครับนี่ ปลูกหญ้าเนเปียนะครับกันทรุดได้อย่างดีเลย อ่า ตอนนี้นะครับ รั้วกฐินกินได้ของแม่บ้านผมนะครับนะ ผมแนะนำแล้วว่าอย่าปลูกนะครับถ้าปลูกก็ต้องดูแลอย่างดีเลย นะครับเห็นไหม นะครับรั้วกฐินกินได้นะครับแต่ก็ถือว่าโอเค นะครับเพราะว่าแม่บ้านเขาอยากปลูกนี่ แนวรั้วกฐินนะครับนะ ปัญหาตามมาถ้ามันโตนี่ก็กำจัดยากนะครับกฐินนี่นะครับ นี่จะกำจัดยาก ส่วนในสวนนะครับ นะ ในสวนผมนี่ ผมจะยังไม่ปลูกอะไรมากมายนะครับนะ ก็จะมีต้นมะพร้าวนะครับ มีอ้อย อ้อยนี่ทำอะไร โอ้บำรุงดินชั้นดีเลยครับนะ นะครับช่วยบำรุงดินนี่ เศษใบอ้อยนี่เน่าเปื่อยนะครับสองปีไหมครับ เยอะเลยนะครับนะ สร้าง ธาตุอาหารได้อย่างดีนะครับนี่อ้อยสุพรรณบุรีผมนะครับ เห็นไหมครับ ใบจากอ้อย ใบจากหญ้าเนเปียนะครับต้นหญ้าเนเปียนี่นะครับ สามารถสร้างประโยชน์ให้ ดินเราเป็นอย่างมากเลยนะครับเพราะว่าดินที่มาถมนี่ผมบอกเลยว่าเป็นดินเหนียวแน่นอนนะครับน้อยมากที่เราจะได้ดินที่สมบูรณ์มานะครับเพราะว่าบางทีเรื่องของผู้รับเหมาในการถมดินด้วยแหละนะครับเนาะนะครับ นี่ นะครับโอ้โหนะครับเต็มเลยเห็นไหมครับ นะ ตอนนี้ก็เป็นต้นขนุนนะครับผมก็ยังไม่ปลูกอะไรมากนะครับปลูกเล็กน้อยนะครับต้นกล้วยบำรุงดินนะครับใบมันเป็นปุ๋ยได้อย่างดีเลย นี่นะครับ สำหรับใครที่มีพื้นที่ ไม่เยอะนะครับนี่ผมก็แนะนำเลยปลูกอ้อยนะครับ นี่ นะครับเพราะว่าถ้าเราไม่ต้องการเนี่ยเราก็ตัดทิ้งง่ายๆนะครับไม่ต้องไป สนใจเรื่องตอมันนะครับ นะ อ้อยก็ทำลายง่ายนะครับตายง่ายนะครับ ไม่ยาก อ่ะตัวนี้ก็เป็น ต้นกล้วยนะครับผมก็ไม่ได้ปลูกอะไรเยอะแยะนะครับตอนนี้นะครับอย่างที่ผมบอกผมจะบำรุงดินก่อนนะครับ บำรุงดินให้มัน ให้มันมีธาตุอาหารก่อนนะครับ แล้วก็จะค่อยลงพืชต่างๆนะครับตามที่เราต้องการ มันก็จะง่ายจะดีขึ้นเร็วขึ้นนะครับนี่ นะครับเห็นไหมครับตัวนี้ ส่วนที่ผมลงลงหญ้าเนเปียนะครับนะมันก็ไม่สุดนะครับถ้าใครดูคลิปผมนะครับก็จะเห็นว่าตรงนี้มันสูงมากเลยตอนฝังเสาเสารั้วนะ นะครับตอนฝังเสารั้วจะสูงอย่างมากเลย หญ้าเนเปียนี่ช่วยได้เยอะครับนะ อ่าตัวนี้ก็เป็นต้นกล้วยนะครับต้นกล้วยก็ปลูกไว้หลายพันนะครับ จนผมจำไม่ได้ละ <laughs> อ่าอันนี้ก็เป็นถังน้ำนะครับเอาไว้รดน้ำต้นไม้ใกล้ๆนะครับ อ่าตัด อ่าตัวนี้ก็เป็นถังน้ำนะครับเอาไว้รดน้ำครับไม่ต้องเดินไกล นะครับ นะ อันนั้นสำหรับเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ เนาะถมที่ ทำสวนนะครับไม่ใหญ่ ไม่ใหญ่มากนะครับประมาณสองงานไม่เกินไร่หนึ่งนี่ผมก็แนะนำไปเลยนะครับนะปลูกพืชบำรุงดินก่อนนะครับ ไม่ต้องรีบใจร้อนนะครับ นะเรามีปุ๋ยเต็มพื้นที่นี่เราปลูกอะไรก็ง่ายนะครับทีนี้ นะครับ แล้วตัวนี้นะครับ ประโยชน์ของหญ้าเนเปียนะครับนี่ หน้าฝนนะครับสำหรับใครที่ถมดินใหม่นี่ ผมบอกเลยเข้าออกสวนยากแน่นอนนะครับ ประโยชน์ของหญ้าเนเปียนี่นะครับ ผมก็จะเอามาลอง ไม่ต้องเทหินคุกเลยครับ นี่ครับ ผมจะเอามาลองตาม ร่องมันนี่นะครับเพื่อเวลาที่เรา วิ่งรถเข้าออกนะครับหน้าฝนนี่นะครับมันจะช่วยไม่ให้ถนนมันลื่นนะครับนี่คือประโยชน์ของพวกหญ้าเนเปียนะครับต้นมันนี่ เห็นไหมครับนี่ ต้นหญ้าเนเปียผมมาลองไว้ไหมครับนะ เวลาเราเข้าออกสวนนี่ มันจะไม่ลื่นนะครับอ่า อ่ะโอเคนะครับเพื่อนๆวันนี้ก็มา ดูความคืบหน้านะครับ ของ สวนเล็กๆสองงานไม่ใหญ่นะครับนะ พอเท่าที่มีแรงทำนะครับเวลาว่างๆแค่นี้ก็เหนื่อยแล้วนะครับสองงานนี่ นะครับ ก็อย่าลืมนะครับฝากติดตามมันไว้เดี๋ยว วันหน้าผมจะมาลงคลิปเรื่องของ การเอาไฟฟ้าเข้านะครับเพราะว่าเมื่อกี้ก็ มี ช่างมาดูแล้วครับนี่ เสานู้นนะครับ มาถึงหน้าสวนนี่ ว่าเป็นยังไงนะครับ ก็ส่วนมากก็จะขอไฟเกษตรกันเนาะนะครับ แต่ปัญหามันก็มีเยอะนะครับบางทีก็ต้องศึกษาให้ดีด้วยนะครับ วันนี้ผมก็ให้ช่างมาดูแหละช่างที่ชำนาญการด้วยชำนาญงานด้วยนะครับทำประจำแล้วเขาจะรู้นะครับว่า อะไรยังไงนะครับ อย่างของผมปัญหาใหญ่คือหนึ่งตรงนู้นเป็นเขตรถไฟนะครับเป็นเขตรถไฟนะครับอ่าโอเคนะครับคลิปนี้ นะครับมาอย่าลืมฝากกดติดตามกันไว้นะครับนะมีอะไรก็คอมเมนต์แนะนำกันได้นะครับอ่าไว้เจอกันคลิปต่อๆไปนะครับ คลิปนี้วันนี้ก็สวัสดีครับ ครับลมเย็นๆครับผม สวยนะ ต้นอ้อยพิ้วนะครับ อ่า